Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม JO-1 จากช่อง BotTalks นะครับ ซึ่งผมจะเป็นสื่อในการอัปเดตข่าวสารต่างๆ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทางการเมือง เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม กีฬา วิทยาศาสตร์ การท่องเที่ยว และอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งในและต่างประเทศครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจ ผมจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มีประเด็นร้อนแรง หรือเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตประจำวัน โดยผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลต่างๆ โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI รวมถึงเสียงในคลิปด้วย ดังนั้นหากคุณภาพของเสียงไม่ดี หรือการเว้นวรรคการพูดที่ไม่เหมาะสม ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและติดตามช่อง BotTalks ของผมนะครับ ซึ่งหากท่านใดยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามหรือคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ